อินทรีทวงบัลลังก์ เขกเข่า-Radio ขอนำเสนอ อาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบ ปะทะกับ พญาไก่แห่งวัดชลอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้ อินซีขอนำเสนอเกมที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยครับ งานแข่งขันกีฬาหมากรุกไทยงานพญายมนะครับจังหวัดชลบุรี เกมนี้ก็เป็นคู่สำคัญครับระหว่าง อาจารย์นกกระจิบนะครับพบกับ อาจารย์พญาไก่ แห่งวัดชลอหรือคุณกมลเชี่ยวอาภานะครับอาจารย์ผมเอง นะครับโดยอาจารย์นกกระจิบเนี่ยฝั่งขาว อาจารย์พญาไก่ฝั่งสีแดงนะครับ มารับชมเกมกันเลยครับท่านผู้ชมเปิดมากันขึ้นมาครับอาจารย์นกกระจิบก็เปิดมาตามสไตล์ปกติ พญาไก่นี่เดินลักษณะ ยังไม่ชัดเจนครับอาจารย์จิบก็อ่าหน้าเบี้ยของพญาไก่นั้นจะเป็นม้าโยงซ้าย ม้าโยงซ้ายออกมาแล้วครับ อาจารย์นกกระจิบตั้งทรงมาตรฐาน พญาไก่เดินโคนเทียมครับ ไปครับโอ้เกมนี้แปลกครับ สุดยอดเซียนนั้นเปิดเบี้ยคู่กลางครับท่านผู้ชม อาจารย์ไก่เดินมาดูครับจังหวะที่โคนตามมาครับที่งองูสาม สีแดงเดินเม็ดโอ้โหดูครับสุดยอดเซียนครับ ม้าเทียมของคุณพลเดี่ยว ไปครับจังหวะนี้พญาไก่ขยายตัวครับนี่ครับม้าซ้าย ต้องขยายปีกตรงนี้ทุกครั้งนะครับเพราะมีเม็ดและม้าไหลได้ อาจารย์นกกระจิบขึ้นขุนเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ เข้าชาร์จไปครับพญาไก่เปิดเบี้ยคู่ อาจารย์จิบเป็นเบี้ยริมครับอีเหนาแทงกลิบ จังหวะนี้พญาไก่สวนเลยครับ หมอนยันหลัก ไปครับจังหวะนี้อาจารย์จิบเปิดสามเบี้ยกลาง อาจารย์ไก่กินครับ สีขาวใช้โคนกิน แหวกม่านชมจันทร์ สีแดงกิน สีขาวใช้ม้ากินครับจุดอ่อนเกิดขึ้นครับจุดนี้ พญาไก่เดินม้าผูกเอาไว้ครับ สีขาวเดินเรือตำแหน่งที่จอจันหนึ่ง มายาลาบสะกดทับ สีแดงเดินขุนครับที่งองูเจ็ด ไปครับจังหวะนี้สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินเม็ดครับจังหวะนี้ครับทำท่าจะไหลครับชาละวันพลิกตัว สีขาวเดินเรือที่งองูหนึ่ง สีแดงเดินเม็ดครับมนโทนั่งแท่น กลับมาเป็นม้าโยงขวาแล้วครับสุดยอดเซียน แต่นี้พญาไก่เดินม้าที่ไม่ได้ใช้งานกลับมาใช้งานครับ เติมขึ้นไปครับสุดยอดเซียนครับอินทราขว้างจักรครับเม็ดตำแหน่งที่งองูสี่ สีแดงเดินเรือครับ จังหวะนี้ขุดยอดเซียนนั้นเติมอีกครับดูครับสร้างรากฐานครับเสริมพระนคร สีแดงเดินเรือครับ จังหวะนี้กินตัดครับสุดยอดเซียนพญาไก่ใช้ม้ากิน โอ้โหจังหวะนี้ครับสุดยอดเซียนครับหนุนโคนเข้ามาตีครับตำแหน่งที่งองูสี่ ไก่ทองระเบิดถ้ำ สีแดงเดินม้าตำแหน่งที่ขอไข่เจ็ดจังหวะนี้ย่อเรือครับตำแหน่งที่จอจันสองสำหรับสุดยอดเซียนย่อเขาพระสุเมน สีแดงแทงเบี้ยเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหดูสุดยอดเซียนครับ เดินหน้าไม่มีถอยจริงๆครับสำหรับเขาคนนี้ครับ กินตัดครับ กินตัดด้วยเบี้ยครับสุดยอดเซียนเปิดทางให้ม้าเดินตำแหน่งที่คอควายสี่ สีแดงเดินม้าขู่กินเบี้ยคว่ำ สุดยอดเซียนผูกด้วยเรือครับที่ชอช่างหนึ่ง สีแดงเดินโคนครับเริ่มถมตัวขึ้นมาตีครับพญาไก่ จังหวะนี้สีขาวขึ้นมาครับ หนุมานข้ามลงกาตำแหน่งที่คอควายสี่ขู่กินเบี้ยและขู่โจมตีรุนแรง สีแดงเดินมากลับครับอาชาจำศีล เตรียมตัวจะใช้โคนยันครับ สีขาวเดินเรือตำแหน่งที่งองูหนึ่งมายาลาบสะกดทับพญาไก่เดินขุนอย่างแน่นหนาครับ หมื่นวิชาไม่อาจกล้ำกลาย และจังหวะนี้พญาไก่ยัดเลยครับและดูจังหวะนี้ครับ ไปแล้วครับชโดตีแปลงครับโผนปากเข้ามาตำแหน่งที่จอจานห้า เหมือนสายฟ้าฟาดผ่าลงกลางใจครับพญาไก่กินตัด จังหวะนี้สีขาวใช้ม้ากินรุกครับองคตควงพระขัน สีแดงเดินขุนครับนาคมุดบาดาล หงายเบี้ยทันทีครับโอ้โหจังหวะนี้พญาไก่ครับ เดินขุนติดชิ่งแล้วครับ สีแดงเปิดเบี้ยครับใจเย็นมากครับพญาไก่ สีขาวรุกครับ และจังหวะนี้สีแดงเดินขุน ตูมครับองคตควงพระขันครับปิดงานครับตำแหน่งที่คอควายหกสลบชัยครับแต้มนี้ท่านผู้ชม ก็จบเกมลงแล้วครับสำหรับเกมของ พญาไก่กับสุดยอดเซียนครับเกมนี้จบได้อย่าง รุนแรงมากครับสุดยอดเซียนนี่บุกโจมตีอย่างไม่ให้หายใจจริงๆครับ โอ้ เอาครับ เดี๋ยวรับชมเกมที่น่าสนใจต่อไปนะครับท่านผู้ชม เกมนี้เดี๋ยวจะดูก่อนว่ามีจุดถอด เอ ไอ หรือเปล่านะครับ